ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอี นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ฮั่งเส็งเดินไหมเดินวันละหนึ่งรอบครับ เดินวันละ1 ถึง 2รอบแล้วฮั่งเส็งเนี่ย วันจันทร์ฮั่งเส็งเช้าแตกรอบแรกแตกเจาะ วันอังคารไอ้วันรอบบ่ายเด่นข้าวเมื่อวานนี้เจาะ76บ่ายมาเลยหลักร้อยผมถือว่าฮั่งเส็งก็เดินดีระดับหนึ่งครับยังไงลองพิจารณาดูครับฮั่งเส็งประจำวันที่31นะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe เนาะ อย่ากดข้ามโฆษณามานะครับ ถึงท่านกดข้ามโฆษณามาแล้วขอบคุณผมมันก็ไม่มีความหมายนะครับเพราะว่า ท่านไม่ได้ทำให้ผมมีรายได้เนาะ โอเคนะครับกรุณาอย่ากดข้ามโฆษณามานะครับบางครั้งโฆษณาไม่มีต้นคลิปแต่ต้นคลิปอาจจะมีท้ายคลิปมั่งก็ได้นะครับ เข้าใจตรงกันเนาะครับคิดดีกับทำดีกับช่องผมไม่เอาเปรียบผมขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับ ฮั่งเส็งเปิดเช้า253บวก03ครับ ฮั่งเส็ง5ฮั่งเส็งเด่น8ครับ เด่น8รอง3ครับชอบไปที่8เช้านี้ฮั่งเส็ง ถ้าอันตรายไอ้หน่วยบนหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับ ชอบ8ครับ08นะผมดูก่อนผมเจาะอะไรมา08 38 58 78 88แล้วก็98ครับผมหลักร้อยใส่3ครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งเช้าเนาะยังไงลองพิจารณาดูครับฮั่งเส็งออก 11 โมงตรงนะครับ ก็ มันเดินมันเจาะวันละหนึ่งรอบเนาะขอให้สถิตินั้นเดินต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องเล่นครับ เลือกเล่นหุ้นที่ชอบนะครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นทุกหุ้นที่ผมวางเนาะในใจคิดว่าชอบเล่นหุ้นไหนเล่นหุ้นนั้นครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ